สวัสดีครับในยามมื้อแลงครับ หลังจากตอนเช้ามันออก มันกอดมันออกแล้ว นี่ครับ พอตอนแลงมา เปิดไฟให้ มานี่ มานี่ มา มา มานี่เร็ว มา นี่ครับ แข็งแรงเร็วครับ เดินกินนมแล้ว แม่นุ่นก็น่าจะใกล้จะเกิดแล้วแม่นุ่น เพราะลูกมันหยุดนมแล้ว ลูกมันก็ประมาณ 5 เดือน 4 เดือน 5 เดือนแล้ว 4 เดือน 2 เดือนแล้วเกิดครับ 6 เดือนเกิดที่ 1 ครับ นี่ โตแล้ว <laughs> แล้วกินนมเป็นแล้ว เพราะมันได้กินนมมื้อแรก มันก็จะแข็งแรงนะครับ แม่นี่เลี้ยงลูกเก่งครับแม่นี่ นี่ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว เอา ตัวนม ตัวนึง ตัวนมมันพยายามกินนมแม่อยู่ ไปกินขาหน้า ใต้ท้องแม่มัน ตัวนี้ตัวผู้ตัวแม่จำบ่ได้ละ เออ รู้แล้ว ตัวนี้ตัวผู้ อ๋อ ตัวนี้ตัวผู้ นี่ เดี๋ยว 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 ลูกเดี๋ยว เนี่ย ตัวนี้ตัวแม่ ตัวแม่ ตัวแม่ท้ายดำ หากิน หากิน มันยอมรับว่ามันให้ลูกกินนมดีแม่นี่ครับ มานี่ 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 ไม่ต้องออกไปโน่น มานี่ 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 ประตูเปิด เดี๋ยวก็ร่วงลงโน่น มานี่ มา มา วิ่งตามแม่มัน พันธุ์เดียวกันหมดเลยครับ แต่ตัวนี้มันเลือดสูงครับ ตัวนี้เลือดสูงกว่าทุกตัว มันตัวแม่ แม่แก่มันเลย เอ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันการกิน จะแย่งกันกิน แล้วจะท้อกัน ซนกันครับ มันนะ สไตล์มัน ไปอยู่นู่น แล้วก็แพะน้อยมันจะบ่ซนครับ ที่แพะน้อยที่เกิดใหม่นี่ครับ โอ้โห ดูพุงมันตัวนั้น ว่าท่านได้ฉีดยาพยาธิเลยครับ แต่ไปฉีด แต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะฉีดยาพยาธิพวกแพะกลางๆ ที่ครับ ยกขา เหยียบเหล็ก ยังไม่ยก ยังไม่ยก มานี่มา มันก็ให้เขาเหยียบอยู่ด้วยแหละ เออ ออกมาข้างนอกนี่ <laughs> มา เขาเหยียบ เขากินหญ้า เอานั่งลง เออ มานี่ มานี่ มันจะคุ้มกินนมคนอื่นเขาครับ เหยียบขาอยู่นะ มันว่าเป็นเรื่องที่มึนมากเลยครับ แพะนี่ ถ้าบ่หนักอีหลีสิบ่ฮ้องครับ ตัวผู้รุ่นกลาง ไม่ได้ละหมาดเลย เดี๋ยวไป อะไรนะ ผัดแล้วเหรอ อ๋อ ครับ ครับ ทำดุลละ เออ มาเลย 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 มา นู่นนะครับ เบิ่งพุงมันครับ กินเต็มที่ครับเนี่ย 4 เดือน แพะ 4 เดือนครับ ตัวนี้ 5-6 เดือนแล้วครับ ตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวนี้ 5-6 เดือน ตัวนี้มัน 3-4 ปีแล้วครับ แม่ใหญ่นี่ แม่นี่ มันอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็เหยียบ มานี่มา มานี่เร็ว มา อันนี้ ตัวนี้ลูกแม่นี่ครับ นี่ ลูกแม่ แม่นี่ ต้องไปซื้อพ่อพันธุ์มาใหม่ พ่อพันธุ์ขายออกไปหมดเลย ได้รวมแล้วสองตัวได้หมื่นพันครับ ขายไป เป็นไก่ เป็นอันนี้เป็นแพะเขาหญ้าครับ ขายกิโล 200 ขายชั่งกิโลเลย โล 200 คือถ้าเลี้ยงดีอย่างนี้ก็คือมันสิโต มันสิใหญ่เร็วครับ นี่กินอาหารธรรมดา บ่มีหัวอาหารนะครับ ถ้ามีหัวอาหารก็มันร้องมันสิกินนมครับ แม่มันก็รีบกินหญ้าครับ แล้วไอ้ตัวเล็กตัวนั้นอยู่ไหนอะ ไปนอนข้างนู้น ต้องไปโยนเหยียบ มันสิบ่ย้านนะครับ เขาสิเหยียบสิอะไร มันบ่สนใจครับ แต่เก็บก็ร้องครับ แค่นั้น สไตล์มันแพะนะ หญ้านี่ใส่หญ้าใส่ตะข่ายครับ ให้กิน ถ้าบ่ใส่ราง ยัง นี่จะไปอยู่ นี่จะละหมาดอยู่นะแป๊บนึง ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปจะไปลง ถ่ายคลิปแพะ จะเอาไปลงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งในช่องยูทูบ ก็นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มันก็จะกินประมาณนี้ ตัวนี้ฮ้ายครับ ดุกว่าหมู่เลยแม่นี่ แม่แก่นี่ บ่ได้พัน เทปพันหมด มันชอบตกฮูครับ ชนกันครับนี่รุ่นนี่ เดี๋ยวพักชนกัน มานี่มา มาเดี๋ยวเขาเหยียบหัวมันนี่มา มาเร็ว มา มาเร็ว มา มา มานี่เร็ว อย่าเหยียบไก่ เหยียบลูกเด็ก เห็นไหม แม่นี่มันสิซน แม่นี่มันแพ้ครับ แม่นี่มันแพ้ นั่นลูกมัน คือมันดีจั่งซี้แหละครับ เพราะว่ามันสิชนกันอยู่จั่งซี้แหละ หรือชนกัน บางทีชนกันจนเขาหัก แล้วมันก็ป่งใหม่ครับ แต่ว่าเขาหัก แล้วมันก็เกิดใหม่คือเก่าละเขานั้น เขาหัก พอชนไปชนมาเขาหักแล้วก็ พองวดหน้ามาก็เปลี่ยนกันแพ้ เปลี่ยนกันชนะอยู่จั่งซี้แหละครับ ถ้ามันได้ชนนี่มันสิบ่เซาง่ายนะครับ จนเขาหักเขาอะไรนั่น อันนี้ปล่อยบ่ได้แม่ ถ้าปล่อยแม่นี่คือวุ่นวายหมดเลยครับ ต้องล่ามมันที น้ำมันนี่ครับ มันกินแล้ว ถ้ามันกิน ถ้ามันฉี่ใส่นี่หรือเยี่ยวถูกนี่ มันสิบ่กินเลยครับ หญ้าคือกันนี่ ที่มันได้กองๆ นี่คือ มันดึงแล้วมันก็กิน กินเฉพาะยอดหญ้าครับ แล้วมันก็กิน ผมเคยหัดให้กินฟางทีหนึ่งนะ เล่นอย่างเดียว เสียหายแบบเป็นก้อนๆ เลยครับ แต่มันกินแบบกินยบๆๆๆ มันเป็นสัตว์ที่บ่กิน แต่ว่าก็เคยเห็นเขาเลี้ยงอยู่ครับ ว่าเลี้ยงแบบสไตล์ว่าเลี้ยงแบบฟางนะครับ มันก็เคยเห็นอยู่ครับ แต่ว่าผมมาเลี้ยงลองมันกินคือกัน แต่ว่ามันบ่กินเต็มร้อยครับ มันเล่นหลายกว่า กินหลายกว่า เอาละ นะ ห้างไก่ตี เลี้ยงไก่ตีพร้อมเลยครับ มีแต่ไก่ตี หลายสายครับที่นี่ สั่งแบบสไตล์สั่งพ่อมา สั่งแม่มา แล้วก็มาผสมกับเราตัวเองครับ มีแทบทุกสายแล้ว ปีนี้ว่าพอได้เลี้ยงออก ไก่ออก ห้าหกตัว ชนะสี่ เสมอหนึ่ง เสมอสอง แพ้หนึ่ง อะไรประมาณนี้ครับ จำบ่ได้แล้ว นานแล้ว บ่ได้นั่นเท่าใด ก็คือแค่ไปตี แค่เช็คสายครับ นี่ครับ มันสิชอบนิสัยจั่งซี้ครับ ชอบยืนกิน พยายามขึ้นกิน แล้วก็ข้างล่างสิบ่ดึงกินครับ สิพยายามดึงกินข้างบนนั่นนะ เป็นนิสัยจั่งซั้นครับ มันแม่มัน เดี๋ยวเขาเหยียบหัว เดี๋ยวร้องอีก แต่ว่าอยู่สักอีก 2-3 วัน รู้นะครับ ว่าจะโตนตี มันรู้ มันเห็นแล้วว่ามันผิดนะครับ มันสิกลัวเฮาตีมันครับ แล้วมึงมาดูลูกมึงแหละ อ่ะ แม่มึงอยู่นี่ มึงจะอะไรเขานั่น ดูดิ นอนนี่ อ่ะ นอน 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 เออ นั่นแหละ นอนนั่นแหละ นะครับ มื้ออื่นสิใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าพัก มันสิพองพักเดียวครับ มันนั้น สไตล์มันแพะมันเป็นจั่งซี้ครับ เอาครับ เดี๋ยวจบคลิปไปเท่านี้เด้อครับเด้อ ฝากติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็พยายามเฮ็ด ผมเฮ็ดบ่ค่อยเป็นครับ ผมก็สิไปศึกษากับของหลายๆ คนอยู่ ตอนนี้กำลังเรื่องตัดต่อน่ะบ่เก่งครับ ถ้าทำคือทำสิก็คือลงเลย อยู่ดีมีแฮงนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ